ครูจ๋า ไปหม่ำหม่ำนะครับ หม่ำ ไหนนี่เออ เออ แล้วกระเป๋าไม่ถอดเหรอ ไม่จอด ถอดเถอะกระเป๋าอะ ไม่จอดไม่ถอดจริงเหรอ แล้วหนูจะไปไหนอะครับหนูจะสะพายกระเป๋าไปไหนอะครับ ไปไหนอะ หืม ครูจ๋า ไปหาป๊าป๊าเลยปะป๊าป๊าชงนมมาให้แล้วไงไปหม่ำไงปะ ครูจ๋าไปหม่ำเปล่า
จ๋า
อืม หม่ำหม่ำนี่ไงไปเร็ว เออไปไปนอนหม่ำมั่มเลยเนี่ยป๊าป๊าชงมาให้แล้วไงเร็ว ทำอะไรอะครับลูก
คือ คีย์ผู้หญิงคีย์ผู้ชายเนี่ย
เออ เออ
ยังไงมันก็ต่างกัน
ปู
สังเกตนักร้องเวลาร้องเพลงคู่ผู้หญิงผู้ชายก็คือต้องหาเสียงที่ มันต้องพอดีจริงๆเพลงที่เพราะ
มัมหม่ำเมาไปมัมหม่ำ ฮะ
แต่เลือก
ไม่หม่ำเหรอ
ก็ถือว่าเก่ง
ก็ให้ป๊าป๊าไปชงมาให้แล้วไง
เพราะว่าเราร้อง
อืมอืมอืม
ในอุปสรรคเยอะมากในข้อจำกัดเยอะมาก
อืม
ไปไหนครับ
แต่ทีนี้จุดที่มันเป็นปัญหามากที่สุดคืออารมณ์เพลงมันหาย
ดีๆลูก เอาอะไรแล้ว
ด้วยความที่เราต้องจำเป็นต้องเลือกร้องในอีกเสียงแบบหนึ่ง แทนที่มันจะขยี้เข้าถึงอารมณ์ของเพลง นะครับ ครับคงต้องตัดสินนะครับ